ยังไงหรือว่าความเป็นพ่อเป็นแม่ยังไงบ้าง
คือ เราก็ผมบอกเลยว่าถ้าคือคือผมเคยพูดตั้งแต่แรกๆแล้วว่าถ้าถ้าเลือกได้เราจะเลือกไม่ให้ลูกเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงเพราะเราทำมาเยอะทำมานานแล้วรู้สึกว่ามันเหนื่อยอ่ะแล้วเราก็เห็นเพื่อนๆที่เป็น นักธุรกิจหรือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางแล้วเขาประสบความสำเร็จในชีวิตได้เหมือนกันก็เลยแค่แค่มีความหวังว่าลูกน่าจะทำได้แบบเพื่อนๆที่เราทำไม่ต้องมาแบบไม่ต้องมาเหนื่อยแบบเราแต่ปรากฏว่าเขาชอบแล้วก็แล้วก็ทำได้ดีและมีมีมีการตอบรับมีแฟนๆติดตัวด้วยเราก็รู้สึกเออ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นเราคงไม่ไม่เปลี่ยนความรู้ไม่ไม่เปลี่ยนความคิดเขา แต่ผมก็จะบอกเขาเลยว่าในในการเข้ามาทำงานตรงนี้ในแพ็กเกจของการเป็นคนมีชื่อเสียงหรือนักแสดงหรืออินฟลูเอนเซอร์หรือ เค โอ แอล เนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่องหนึ่งเราก็ต้องเป็นจุดสนใจสำหรับทุกๆคนในทุกสิ่งที่เราทำอันนี้คือประเด็นแรกอย่างนี้แล้วก็ประเด็นที่สองคือเราจะอยู่กับสิ่งเหล่านั้นอย่างไรเช่นเราจะอยู่กับพี่ๆนักข่าวยังไงเราจะอยู่กับข่าวที่มันเกิดขึ้นอย่างไรข่าวจริงข่าวเท็จข่าวที่ เอ่อ เกิดขึ้นมาเองโดยที่เราอาจจะไม่เป็นประเด็นหรือหรือ เอ่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันใช้คำว่ามันเป็นหนึ่งในแพ็กเกจถ้าถ้าคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ รับได้แล้วก็ไม่ได้เอามาแบกไว้ในความคิดแล้วก็ไม่รู้จักจัดการกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาหรือข่าวเกิดขึ้นมาเนี่ยถ้าถ้าบริหารจัดการได้ก็ก็อยู่ได้แต่ถ้าบางคน ที่เราเราก็จะเห็นหลายๆครั้งนักแสดงมีข่าวแล้วก็รู้สึกเครียดนู่นเครียดนี่เครียดซึ่งจริงๆแล้ว เอ่อการเข้ามาทำงานตรงนี้มันในวงการบันเทิงเนี่ยมันก็มันก็มีหลายๆจุดที่น่าสนใจนะมันก็เป็นเรื่องของ เอ่อ image ของเงาของเราหรือเวลาแสดงก็คือเราก็คือนักแสดงเวลาเราไม่แสดงเราไม่ใช่ตัวที่เราเคยแสดงแล้วกลับมาเป็นตัวเองแต่ถ้าเมื่อไหร่ เอาทุกอย่างมารวมกันแล้วคิดว่าเราคือคนนั้นหรือเรามีอีโก้เยอะหรือมีอัตราใดๆเยอะเนี่ย เอ่อเรื่องที่เกิดขึ้นทุกเรื่องก็อาจจะ ยากขึ้นสำหรับตัวเองขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้ารู้จักอะไรที่มันโอเคก็ดีอะไรที่ไม่ดีเราก็ต้องเหมือนทำเหมือนคอมครับต้องต้อง copy paste แล้วก็ delete ทิ้งไปให้ให้เร็วให้ไวเพราะว่าชีวิตเรามันจมอยู่กับสิ่งเดียวไม่ได้เราเรามีอะไรต้องทำเยอะโดยเฉพาะที่บ้านไม่ได้แบบเราไม่ได้นั่งรองานเอาแค่กิจกรรมของน้องทั้งเรียนทั้งใดๆมันก็เยอะมากแล้ว
ในส่วนของคำวิจารณ์ล่ะพี่ เพราะว่าพอมีข่าวอะไรก็จะมีคำวิจารณ์คอมเมนต์ต่างๆที่เป็นแบบทั้งแง่บวกแง่ลบเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็ก็ คือจริงๆแล้ว มัน คนที่วิพากษ์วิจารณ์เขาก็มีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นทุกๆคนไม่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 ใช่เรื่องผิดนะฮะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องถูกมันเป็นมันเป็นส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่าโซเชียลแต่เอ่อ ความคิดเห็นของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันนะในในขนาดเช่นในคอนเทนต์เดียวกันมีคนชมแล้วก็มีคนที่ไม่ชอบไม่ถูกใจเขาเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันย้อนแย้งด้วยตัวของมันเองผมคิดว่าสิ่งที่เราทำทุกๆอย่างอ่ะมันจะพิสูจน์ตัวเองมากกว่านะครับแล้วก็ถ้ามีคนถ้าทำแล้วไม่มีคนพูดถึงหรือทำงานนี้ไม่มีคนสนใจก็อาจจะต้องพิจารณาแล้วว่าเราทำอะไรน้อยไปหรือเปล่า
อย่างตอนนั้นน้องค่อนข้างโดนหลายด้านมากๆเลยอะค่ะ น้องเครียดไหมคะหรือว่าเพราะว่า
ไม่ไม่
น้องน้องทางพี่ไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลย
ไม่ไม่ได้เครียดเฉยๆครับเพราะว่า คือ ผมบอกเขาไว้ตั้งแต่เด็กๆคือของผมทำเมื่อก่อนผมทำงานอ่ะเราไม่มีโลกโซเชียลนะโลกนั้นไม่สมัยนั้นไม่มีโซเชียลเลยแล้วก็ เอ่อข่าวที่ผมโดนสมัยก่อนน่ะหนักกว่านี้เยอะแล้วก็ประเด็นคือ สมมุติว่าหนึ่งปีเนี่ย ผมแสดงหนังหรือละครแค่เรื่องเดียวแต่ผม กับเพื่อนๆที่เป็นพระเอกเหมือนกันเนี่ยเขาทำงานปีหนึ่งสองสามเรื่องเขาทำงานหนักกว่าเราแต่เนื้อข่าวพื้นที่ข่าวเขาน้อยกว่าเรา ผมก็เลยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมมันแตกต่างคนนึงทำงานหนักมากๆพยายาม ทำงานหนักแล้วก็เป็นพยายามทำให้ตัวเองเป็นที่สนใจกับเราที่ไม่ค่อยสนใจอะไรทำงานก็น้อยชอบไปทำสิ่งที่ตัวเองชอบมากกว่าแต่ข่าวเยอะมากกว่าไม่ว่าจะเป็นข่าวบวกหรือข่าวลบ แล้วก็หน้าหนึ่งได้ลงตลอด อะไรทำนองนี้ก็ผมบอกว่าเนี่ยลองลองคิด แล้วลองพิจารณาดูเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อข่าว สื่อมวลชนเป็นสิ่งสำคัญพี่นักพี่นักข่าวเป็นสิ่งสำคัญแต่เวลาเขา release ข่าวออกไปแล้วสิ่งที่เรา control ไม่ได้คือ สิ่งที่ความคิดของคนไม่ได้หมายถึงคอมเมนต์คอมเมนต์ในทุกๆมุมอะความคิดของคนก็ มันเป็นเรื่องที่ถ้าถ้าเราทำใจอย่างที่พูดเมื่อกี้คือถ้าเราทำทำใจและทำความทำความเข้าใจกับมันได้เนี่ยมันก็ไม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วจริงๆทุกๆเรื่องมันก็มีเหตุผลของมันเองอยู่ถ้า ถ้าเราทำผิดเช่นถ้ามันเกี่ยวกับข้องกับกฎหมายก็ก็ต้องได้รับการลงโทษจากกฎหมายถ้าเราทำให้ใครไม่พอใจเป็นการส่วนตัวแล้วรู้จักเขาเป็นส่วนตัวก็ควรจะคุยกันแต่สำหรับคนอื่นที่เราไม่รู้จักเขาหรือเขาไม่ได้รู้จักเราจริงๆเขาไม่พอใจเราหรือเราไม่ได้ชอบเขาอันนั้นมันมันไม่ใช่ปัญหาของเราแล้วเอาง่ายๆสิ่งที่ผมบอกแล้วน้องเก็ตเลยทีเดียวก็คือว่าสมมติว่าผมเกลียดใครสักคนหนึ่ง เกลียดมากเห็นรูปก็เกลียดเห็นหน้าก็เกลียด เอ่อเดินผ่านก็เกลียดแต่คนนั้นแต่ผมไม่ได้รู้จักเขาจริงๆเอ่อถามง่ายๆเลยว่าคนที่เป็นความทุกข์ก็คือใครคือผมหรือเขา
อืม อืม
คือผม ผมก็จะเป็นคนเดียวที่แบกทุกข์ผมเกลียดมากเกลียดโอ้โหเกลียดที่สุดไอ้คนนั้นเขาไม่ได้รู้ตัวเลยเพราะฉะนั้นไอ้วิธีวิธีความทุกข์แบบนี้ผมคิดว่าคนที่ มีจริตแบบนี้ที่ไม่ชอบแล้วคิดทุกมองคนอื่นในแง่ลบเนี่ยคนที่ต้องแบกความความทุกข์อ่ะก็คือหรือหรือสิ่งหรือ ความลบต่างๆของความคิดเขาเนี่ย มันเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา นะใช่
หลังกลายเป็นว่าคนมองว่าผู้ใหญ่สองฝ่ายทะเลาะกัน ไม่ใช่แค่เรื่องเด็กแล้วอย่างเงี้ยค่ะพี่พีทมองตรงนี้ยังไงบ้าง
จริงๆจริงๆการการทะเลาะกันอ่ะอย่างถ้าถ้าเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายถ้าเป็นพ่อถ้ามีปัญหาก็มาเคลียร์กัน
อืม
แต่นี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่เห็นเขาจะโทรมาคุยอะไรกับผม
อืม
นะครับซึ่งซึ่งเอ่อคนอื่นที่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่คนที่แบบเป็นใช้คำว่าไม่ใช่คนที่แบบ เป็นคนตรงๆ
อืม
หมายถึงว่าคนรอบๆข้างเนี่ยผมถือว่าไม่เกี่ยวไม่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 มีไม่มีใช้คำว่ามันไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ถ้าคนที่แบบมีปัญหา
อืม
มันก็ต้องคุยกันถ้าไม่ได้คุยกันก็แสดงว่าไม่มีปัญหาหรือว่าหรือว่าถ้าถ้ามีปัญหาแล้วไม่พอใจกันจะทะเลาะกันจะตะลุมบอนกันอันนั้นมันก็อีกอีกประเด็นหนึ่งแต่ถ้าแบบต่างคนต่างอยู่มันก็คือมันก็คือตามตามนั้น
อืมแต่ว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีการโทรเคลียร์หรือคุยอะไรกันนอกรอบ
อืม ใช่ครับไม่ไม่ไม่มีครับ
อืม
จริงๆผมว่ามันมันมันเป็นเรื่องของ น้องอายุยังเด็กๆอยู่อะมันมันยังมี ในเรื่องราวของการของชีวิตมันมีอีกเยอะแยะที่เราน่าจะต้องน้องจะต้องผ่านแล้วก็เรียนรู้ทุกๆคนน่ะไม่ไม่ใช่แค่คนเดียว
อือฮึ
ไม่ไม่ใช่แค่ไม่ไม่ใช่คือน้องหมายถึงว่าคนเดียวคือไม่น้องทั้งสามคนน่ะมีอีกหลายเรื่องต้องเจอคนอีกหลายแบบ
อ่า
ก็
ขอสุดท้ายค่ะพี่พีทมองความรักของลูกตรงนี้ต้องต้องจำกัดหรือว่าควบคุมให้มากขึ้นคะหรือว่ามองได้มาก
ไม่ไม่มีเลยครับไม่มีเพราะว่าเรา ทุกยุคทุกคนต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตอะครับเออหลายๆครั้งทุกๆคนน่ะคุณพ่อคุณแม่บอกอย่างหนึ่งเราฟัง แต่เราทำไหมอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแล้วเวลาเราบังคับหรือหรือปิดกั้นเนี่ยแล้วเขาไปแอบทำเนี่ยหนักกว่าเดิมนะแล้วเราก็ไม่รู้แล้วอันเนี้ยอันนั้นน่ะจะเป็นปลายทางที่ต้องไปพยายามแก้ให้ได้ซึ่งอาจจะแย่กว่าเดิมก็ได้
ปล่อยเขาใช้ชีวิตเอง
ให้เขาใช้ชีวิตแล้วก็คิดก็เราแค่ สร้างวัคซีนที่ดีให้กับเขาแค่นั้นเอง
ขอขออีก เอ่อนอกจากลูกสาวลูกชายก็มีเรื่องความรักนะคะที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยพี่พีทได้เห็นข่าวไหม
น้องอายุสิบสามสิบสี่กันเองอ่ะก็มันมันแค่เป็นกระแสข่าวผมผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องซีเรียสเท่าไหร่แล้วน้องยังเด็กๆอยู่ยังสิบสามสิบสี่แค่ยังยังไม่วัยรุ่นเลยนะนั่นน่ะใช่
ใช่ใช่ยังเด็ก ก็คือก็แต่ว่าเห็นข่าวแล้ว
แต่พี่พีทก็เออรับทราบ
รับทราบคือจริงๆแล้ว
ในในครอบครัว
พักข่าวที่ออกมาเขาเที่ยวกลุ่มเขาเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันหมดเลยนะครับแล้วก็เราก็เจอน้องก็เจอกันบ่อย
อืม อืม
น้องเขาก็เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันทั้งผู้ชายผู้หญิงเด็กๆอะครับเขาไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็เขาทำ challenge กันเราไม่รู้ว่าไม่แน่ใจใครเอาข่าวไปปล่อยว่าเหมือนเป็นความรักหรืออะไรใดๆ
อืม
ใช่ก็โอเคก็ไม่ไม่มีปัญหาใดๆอันนี้ถ้าถ้าเป็นข่าวน้องโรเตอร์เนี่ยผมผมโทรไปคุยกับแจ๊ส
อืมอืม
เลย แจ๊สบอกว่าก็เต็มที่พี่ให้คุยกันให้ระเบิดไปเลยโทรศัพท์ <laughs> เพราะว่ามันเด็กไงเออใช่แต่ว่าเราก็ตกลงกันว่าเออถ้าจะให้เขาเจอกันสองต่อสองเนี่ยมันไม่เหมาะสมพี่บอกเออใช่มันไม่ได้นะเด็กอายุแค่นี้ไปเจอกันมันไม่ใช่แต่ถ้าเขาไปเป็นกลุ่มมันก็เป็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 นเรื่องปกติ
อ่าอ่า
ก็ผมสองคนเนี่ยแต่ก็ก็โอเค happy เราก็
พี่พี่สายตรงเลยเหรอคะ
ใช่คุยกันก็ปกติรู้จักกันอยู่แล้วนะเขาก็สนิทกับบอล
อืม อืม
แล้วก็คือจริงๆก็แก๊งๆก็คุยกันอยู่แล้วก็ก็เหมือนผมสนิทกับบอลก็
อ่า
เราก็เหมือนไม่ได้ใช่คนห่างไกลกันแต่ว่าเราก็จะคุยว่าเฮ้ยมันอย่างนี้มันไม่โอเคเนอะหรือว่าโอเคหรือเปล่าหรือยังไง
โอโอเค
ยิ่งทางฝั่งเขาเป็นยิ่งฝั่งทางทางฝั่งเขาเป็นลูกผู้หญิงเนาะลูกสาวของเราเป็นลูกลูกลูกชาย
ก็ใช่ใช่ ต้องให้เกียรติไงเราเราต้องเราต้องโทรไปคุยกับเขา
อ่า
ก็ก็ก็ดีครับไม่มีอะไรแค่เขาก็น่ารักเขาบอกก็คุยกันได้โทรศัพท์ระเบิดไปเลยคุยกันได้ตายไปข้าง
คุยกันให้ระเบิดไปเลย
อ่า
โอเคขอบคุณ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากเลย
ครับ